You a fool's gold. Yes, I did.
สวัสดีครับผมผมต่อนะครับ มาคลิปนี้ เอาการ์ดโอเดนย่ามาอวดครับ เป็น big card ในที่สุดผมก็ได้มาครับ เปิดมาเกือบจะเท่าไหร่วะห้าสิบหกสิบกล่องได้มั้งห้าสิบหกสิบกล่องเนี่ย แต่มันไม่ได้เป็นแบบยกแพ็คไงผมซื้อในเซเว่นมันแยกแพ็คอยู่ วางไว้ตามชั้น ซื้อมาได้แต่เอ็นครับ เกือบจะถอดใจแล้ว ถอดใจไปแล้วแหละ เนี่ย เป็นปึกเลยครับ เอ็นทั้งนั้น งามไส้จริงๆ วันนี้ พอดีว่าเห็นมันอยู่ในชั้นวางครับ มีอยู่สี่กล่องมีอยู่สี่กล่องก็เลยเอามาสามกล่อง เพราะว่าแม่งราคาก็แพงเหลือเกิน สี่สิบเก้าบาทกล่องหนึ่งอะเนี่ย big card อันนี้เป็น SR นะครับ คุ้มค่าที่รอคอย <laughs> SR ศูนย์สองเก้า โกฮัง สีทองนะครับ ขอบทองตัวหนังสือสีดำ อันนี้ตัวหนังสือสีทอง ได้วิบวับแล้วครับ ใบแรกของผมเลยใน big card คลิปนี้ไม่นานครับ เอามาโชว์เฉยว่าผมได้แล้ว <laughs> แต่ก็ถ้าเจออีกก็ จะซื้อดีไหมวะเนี่ย ถ้าเห็นอยู่ในชั้นหลายๆกล่องก็เดี๋ยวจะลองซื้อมาใหม่ครับเผื่อจะได้การ์ดดีๆอีก แต่แม่งออกยากเหลือเกิน big card เนี่ย ซื้อมาโห กล่องมีเป็นกระตักเลย เจอแม่งแต่เอ็น เปิดมาครั้งแรกตกใจเลยครับ เห็นมันเลื่อมๆทองๆพอเปิดออกมาโหสุดยอดเลย ใบนี้เนี่ยผมเจอใน Shopee เขาขายอยู่ประมาณหกร้อย หกร้อยกว่าบาท ใบเนี้ย ครับถ้าใคร ชอบสะสมการ์ดก็มาคอมเมนต์ได้นะครับใต้คลิป มาแชร์กันว่าได้การ์ดอะไรบ้าง อันนี้ก็ใบแรกเลย ครับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับไม่นานแป๊บเดียว เพราะว่าไม่มีอะไรมีแค่ การ์ดใบเดียวหน่อยเดียว ขอบสีทอง แต่ผมอยากจะได้การ์ด มังกรสักใบนะ ที่เป็นวิบวับอะ มังกรสวยดี แต่ยังไม่เจอเลยครับ ใน Shopee รู้สึกว่าจะขายอยู่ร้อยกว่าบาทนะ ใบที่เป็น มังกร น่าจะ การ์ด R การ์ด R ที่เป็นมังกรนะครับ มันก็สวยดี นี่ครับ number ศูนย์สองเก้า ครับแล้วเจอกันคลิปต่อไป ไปละ